ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเปิดหนึ่งร้อยโลฟรีนะ กับตู้เซอากับอาซูมินะ ซึ่งผมจะทำการอัดแยกคลิปกันไปนะครับ ก็ตัวแรกที่ผมจะเปิดก็เป็นเซอาชุดว่ายน้ำนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งช่วงหนึ่งร้อยโลฟรีนะครับผม แต่ผมรอไม่ไหว ก็แปดสิบโลก็เหลือๆแล้ว ผมว่าผมจะดวงไม่เกลือนะครับ ไปเปิดตู้เซอาเอ้ย ฟ้ามาแต่ไกลเลย ฟ้ามาแต่ไกลเลย
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
ผ่านไปแล้วครับ สิบโลแรก โอเค งั้นต่อกันเลย ฮึบ เอ้า ม่วงแล้ว อย่าหลุดเลท ขอแหละ ขอแหละ โอ้โห ใบไกลด้วย
自警団任務の延長ですね。自警団任務の延長ですね。
โอ้
ご主人様と一緒に
เราค่อยๆลุ้นทีละใบครับ
楽しい。
เราจะไม่กดสคริปต์นะ ขออย่าหลุดเลท ขอแค่นั้นแหละ
奥空彩音です。
説明や解説が必要。
เฮ้ย
年の暮れ、
โอ้ย
そして新年。
หลุดเลทไกลจัด
言葉の響きに胸が躍りますね。そこに美味しいお料理があれば
โอ้เครียดว่ะ
言うことなしです。
เครียดว่ะ เครียดเลย เครียดเลย หลุดเลทก็ได้นะ แต่ขอเป็นตัวใหม่หน่อย
小さいからってなめないで。
โอเค สคริปต์รัวๆนะครับ
将来性はものすごいんだから。
สามสิบโลผ่านไป ปึ๊บ โอ้ย ม่วงแล้ว มันเอาอีกแล้ว ใบแรกเลยครับทุกคน โอ้ เกน่า <laughs> โอ้ ได้ซาสึกิซะด้วย
待たせたわね、先生。パンデモニウ
โอ้ ต้องทำด้วยเนี่ย
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
แต่มันไม่ใช่แต่มันไม่ใช่ตัวละครหน้าตู้ไอ้ประเด็นเนี่ย ไปต่อนะครับ ถือว่าเป็นตัวใหม่เหมือนกันเนาะ โอเค ไม่ออกเลย
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
อ่า ไป ห้าสิบโลผ่านไปแล้วนะครับทุกคน หลุดมาสองคน โอเค ไม่ออก ไม่ออกเลย ตอนนี้คือมันไม่ออกให้เลยทีนี้
奥空彩音です。
โอเค สคริปต์นะครับ
ただいまより
หกสิบโลผ่านไปนะครับผมอื้อหือ
先生の支援を担当します。
ดูลังตีแน่เลยดูจากทรงแล้ว โอ้โห ทองมาเต็มเลยตอนนี้แต่แต่อยากได้ม่วงไงประเด็นเนี่ยคืออยากได้ม่วงอ่ะ
えーっと、それで、今から何をすればいいの？
อ่ะแปดสิบโล โอ้ไม่ออกว่ะ
お会いできて嬉しいです、先生。
โอเคนะครับ
先生はどんなアイスが好きですか？
เหลือ อ่ะเหลืออีก สามสิบใบ ปิ้วเอาอีกแล้ว ไม่รู้จะพิมพ์อะไรเลย
ミレニアムサイエンススクール。
มิลลิเมียม โอ้มิลลิเมียมจริงด้วยโอ้โห โอ้โห สุดยอด
セミナーの書記、
ไดโนอา
牛尾ノアです。
โอ้ได้ครบเซตเลยเนี่ย
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。説明や解説が必要なら私に任せてください。
โนอากับยูกะเนี่ย โห รุดหนักมากตู้นี้ โอ้ไม่ออกเลย โหไม่ออกเลยไม่ออกเลยไม่ออกเลย
本の中の物語のように、私たちの物語が始
แย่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  หนึ่งร้อยครั้งนะครับแล้วก็
まります。
อ่ะเหลือใบหนึ่งละ โอ้ แย่จัดแย่จัด
ミレニアムサイエンススクール所属、
คิดว่ายี่สิบโลจะได้นะโอ้โหต้องทะลุเพชรอีก
音瀬小玉。
อ๋อยังเหลืออีกเหรอ
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
ปิ้วไม่ออก โหไม่ออก
小さいからってなめないで。
เดี๋ยวนะผม
将来性はものすごいんだから。
กู กูเปิดถูกตู้หรือเปล่าเนี่ย มันต้องเข้าเพชรแหละ
説明や解説が必要なら私に任せてください。
ถ้าซื้อสองร้อยโลนี่ทำไงครับเนี่ย สองร้อยโลเลยนะเนี่ย
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
บ้าน่ะ ไม่ออกเลย มันเอามันเล่นกูอีกแล้วมันมันเล่นกูแน่ๆเลยตู้เหี้ย
自警団任務の延長ですね。
อ่ะผมสคริปต์เลยแล้วกันนะ โอเคหน้า
はあ、どうしてこんなことに。
เกน่าอีกแล้ว
まあこうなった以上、
โอ้โดนกำลังตี
やることはやりますよ。
ดูดูจากทรงแล้ว ว่าชัวร์เนี่ย
自警団任務の延長ですね。
เออกำลังตีครับผม
トリニティの安全のためなら、いくらでも協力します。
สวย อ่ะอีกสี่สิบ เออเออนะอีกอีกอีกสี่สิบ อีกสี่สิบนะครับ เป็นตู้เดียวที่เละมากเลยนะตอนนี้
奥空彩音です。
เฮ้ยไม่ไหววะไม่ไหววะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ただいまより先生の支援を担当します。
<laughs> โดนกำลังตี ดูจากทรงแล้ว โอ้แย่แล้ว
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
ยี่สิบโลสุดท้ายครับผม ปิ้ว ไม่ออก ไม่ออก เป็นการเปิดตู้ที่นานที่สุดแล้วมั้งเนี่ยดูจากทรงแล้ว
奥空彩音です。
เปิดตู้แบบเพียวๆเลยนะ
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
โอ้โหไม่ออกว่ะ
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
เป็นรุ่นยี่สิบโลสุดท้ายเอ่อสุดท้ายวันพรุ่งนี้แล้วกันแต่ผมว่าไม่ได้ได้ทำอะ
先生、お待たせしてしまいましたか？違いますね。
หนักมากหนักหนักมาก ปวดหัวเลยปวดหัวเลย ปวดหัวเลย คือคือหลุดมาสองคนนี้ คือว่าหนักกันนะอันนี้คนที่สามยังมาอีก ปวดหัวจัด
できるときにできるだけ楽しむものです。
ปวดหัวปวดหัวปวดหัว
できるときにできるだけ楽しむものです。
โอเคครับน่าจะผมน่าจะทำได้แค่ตู้เดียวอะไม่ไหววะโอเคทุกคน ลาด้วยไลท์ทูดียูกะนะครับ โอ้ ภาพคมหน่อยนี่โอเคนะ game เนี้ย โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Up like every night, will you be my lullaby? Guess Target on when I look behind you are always with me. Yes, you are.